ครับสวัสดีครับก็ หลายคลิปก็ทำเรื่องเกี่ยวกับของหวานไปแล้ววันนี้ก็แบบมาดูของคาวตามมาดู แตงกวาหนึ่งลูกใช่ไหมข้างในอ่ะมันจะมีแบบเป็นบางวันเขาเอาแตงกวามาแจกนะเก็บแตงกวามา หั่น หั่น คนเยอะก็แล้วแต่จะเอาแตงกวากี่ลูกกี่ลูกแล้วแต่หั่น เหมือนแค่นี้ก่อนนี้ทำสาธิตให้ดูก่อนว่าจะหั่นไงนะ หั่นมันไว้ครับหั่นไปแว่นๆอ่ะสี่แถวสี่แถวสองแถวแล้วแต่ แล้วแต่เราจะกินอ่ะคุณจะกินกี่แถวคุณก็หั่นไปงั้นอ่ะ เอาแบบพอดีคำมาหั่นมาใส่ถ้วย ใส่ แล้วแต่คนจะชอบนะ อืม หั่นไป ใส่ โลกสวยไม่ต้องมาดูใช้มือเลยแหละทำเองกินเองไม่ได้ไปทำขายใคร มาอยู่ข้างในผมก็ทำกินกันอย่างเงี้ยกับพวกน้องๆกับพวกเด็กในบ้านผมเนี่ย ไอ้นั้นมาม่ามีค่าที่สุดไม่ว่าจะรสอะไรอะถ้าอยากกินแบบเปรี้ยวๆก็ต้องใส่ต้มยำแต่นี้ลองรสชาติใหม่ลองรสต้มโคล้ง จบ เอามาใส่มาดู ทำไงให้เห็นอย่างนี้ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ปิดก่อน แล้วก็เอาน้ำอุ่นใส่หน่อยนึง แต่ความแซ่บของแต่ละคน หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่าข้างในมันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากเนี้ยอยากกินส้มตำก็ต้องรอจดเบอร์ไม่มีตังค์ทำงานก็ชนหลวงมากไปเลย ใครมีพริกป่นก็ไปเดินขอตามบ้านอ่ะอยากได้หวานก็ไปน้ำตาลตามบ้านแต่มาม่าห่อเดียวถุงเดียวมันก็ทำแค่เนี้ยมันก็อร่อยแล้ว นะดู ก็จะเป็นยำแตงกวานะครับ โอเคนะฝากไปด้วย